สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมพามาชม Fortuner สองจุดสี่ Leader X ครับผม คันนี้แต่งหล่อจัดเต็มรอบคันนะเนี่ยเป็นสไตล์ GR Sport แบบนี้ครับผมราคาจบอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งพัน บาทนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะพามาชมกันว่าคันนี้มีการอัปเกรดแล้วก็แต่งตรงไหนให้ลูกค้ากันไปบ้างนะครับผมครับเริ่มที่ด้านหน้าเช่นเคยเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยก็มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวชุดแต่ง GR Sport ครับผมครับผมเป็นกรอบไฟตัดหมอก GR เขี้ยวดำหล่อๆแบบนี้นะฮะช่องลมหน้า GR ครับผมแล้วก็อัปเกรดเป็นไฟหน้า Dual Projector แบบนี้ให้ครบเรียบร้อยเช่นกันนะฮะฝากระโปรงด้านหน้าก็มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวอักษร Fortuner สีดำเงาที่ฝากระโปรงหน้ารถไปด้วย พร้อมกับเพิ่มความหรูหราด้วยตัวโลโก้แก้วด้านหน้าประมาณนี้นะครับผมนะครับเซตหน้าก็จะได้ความหล่อๆประมาณนี้ไปเลยนะฮะครับส่วนด้านข้างครับผมนะครับเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะตัวนี้นะฮะปกติตัว S เนี่ยจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วครับผมคันนี้ก็มีการอัปเกรดเป็นล้อแม็กแต่งขอบ ยี่สิบ สามารถเลือกลายเลือกสีเลือกแบบได้นะครับผมแล้วก็ยางก็เหมือนกันแต่มีหลายสเปคหลายแบบให้ลูกค้าเลือกเนาะแต่คันนี้ครับผมลูกค้าเลือกเป็นยาง Rising ของคินโตนะฮะนี่ครับผมยางก็จะออกแนวซิงซิงสปอร์ตประมาณนี้เลยนะฮะแต่ถ้าใครต้องการยางแบบออฟโรดลุยๆตระกูล เอ ที ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผมเรามีหลายสเปคให้ลูกค้าได้เลือกนะฮะส่วนหลังคาครับผมนะครับทำเป็นสีดำให้ครบเรียบร้อยพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่ม two-tone สองสีแบบนี้ให้ไปเลยนะฮะแล้วก็ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool เซรามิกรอบคันก็ติดตั้งให้ครบเหมือนกันนะฮะด้านข้างก็มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวกันสาดนะครับผมกรอบรองมือจับกันรอยลาย Kevlar ประมาณนี้นะฮะแล้วก็คันนี้ก็มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวกุญแจ keyless นะครับผมนะครับสามารถกดล็อกรถได้แล้วก็ปลดล็อกได้เหมือนกันที่ปุ่มกดตรงมือจับตรงนี้เลยนะฮะผมนี่ครับประมาณนี้ส่วนภายในครับผมนี่ครับไฮไลท์เลยจะมีการติดตั้งในเรื่องของตัวเบาะหนังนะครับผมนี่ครับผมลูกค้าเลือกเป็นหนังสีดำประมาณนี้นะหัวหมอนเนี่ยก็จะปักเป็นสไตล์ GR โลโก้ GR ประมาณนี้ไปด้วยนะครับผมนี่เราติดตั้งให้ลูกค้านะฮะแล้วก็มีตัวนี้เลยครับผมจะเป็นตรงปีกเบาะเนาะจะเป็นลาย Kevlar ประมาณนี้นะครับผมจริงๆเบาะเนี่ยสามารถเลือกลายเลือกสีได้นะครับผมมีทั้งสีดำสีแดงสีน้ำตาลนะครับผมสีครีมให้ลูกค้าได้เลือกเนาะแล้วก็คันนี้ก็มีการติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังไปด้วยนะฮะประมาณนี้ครับสวยๆเลยครับผมอันนี้แต่งเรียบๆนะนี่ครับเดี๋ยวมาต่อที่ด้านข้างนิดนึงครับผมนี่ครับล้อแม็กก็ขอบ ยี่สิบ สวยๆนะช่วงล่างเดิมๆครับผมไม่ได้มีการโหลดจัดทรงนะฮะแต่ถ้าใครต้องการอัปเกรดเรื่องของช่วงล่างก็สามารถแจ้งส่วนนั้นมาได้เหมือนกันสามารถติดตั้งให้ลูกค้าได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็ส่วนด้านท้ายนะฮะด้านท้ายก็จะมีโลโก้แก้วด้านท้ายประมาณนี้โลโก้ GR Diffuser GR ครับผมแล้วก็ติดตั้งในเรื่องของตัว เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายให้อีก สี่ ตำแหน่งนะครับผม ครับประมาณนี้ แล้วก็คันนี้ก็มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวฝาท้ายไฟฟ้าแบบเซ็นเซอร์ไปด้วยเนาะ นี่ครับผมนี่เมื่อกี้ผมใช้เท้าเตะนะนะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นให้เราแบบนี้เลยนะสามารถเตะคลิกได้ หรือว่ากดจากปุ่มรีโมทก็ได้เหมือนกันหรือว่าปุ่มปุ่มที่ฝาท้ายไฟฟ้าก็มีให้เหมือนกันนะครับผม เรียกว่าคันนี้ครับออปชันเขาจัดเต็มมาให้เลยนะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดได้สี่แบบสี่วิธีนะฮะ เดี๋ยวพามาชมภายในผู้โดยสารตอนหลังอีกสักนิดหนึ่งครับผมนะครับ เบาะหนังสีดำครับผมนะครับทำลาย Kevlar ก็เพิ่มความสปอร์ตครับ ทำในตัวรถให้ลูกค้าไปเลยนะฮะครับผม คุมโทนหล่อๆทั้งภายนอกภายในแบบนี้เลย นะฮะ ครับ ส่วนด้านหน้าครับผมนะครับก็มีการติดตั้งในเรื่องของตัวปรับระดับของตัวไฟหน้านะครับผมสามารถปรับได้อีกห้าเบอร์นะตัวนี้ แล้วก็มีตัวปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้านในผู้โดยสารตอนหน้าให้ด้วย ผมเบาะหนังก็จะสวยๆประมาณนี้นะฮะนี่ลาย Kevlar ครับอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับผม ครับ ประมาณนี้นะแล้วก็อีกอย่างครับคันนี้ก็มีการติดตั้งในเรื่องของตัวกุญแจปุ่มกดแบบ Push Start ไปด้วยนะครับผม ปกติตัว S จะยังไม่ได้มีมาให้เนาะจะเป็นกุญแจแบบ jackknife key เสียบปิดปกตินะครับคันนี้ก็มีการอัปเกรดเพิ่มเติมไปนะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะ ถ้าใครต้องการสั่งเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับผม ครับ ถ้ากุญแจทรงเดิมของตัว S จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นกุญแจแบบ jackknife key เนาะนี่จะเป็นดอกขึ้นประมาณนี้นะฮะ อ่ะโฟกัสนิดนึง นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปจะเป็นกุญแจประมาณนี้นะครับผม นะครับจะเป็นพร้อมกับตัวระบบกุญแจปุ่มกดแบบ Push Start นะครับผมอ่ะโฟกัสนิดนึง นะครับนี่ครับ โทษทีครับ <laughs> จับกล้องมือเดียวนะครับผมนี่ครับ แจแบบนี้สามารถกดล็อกได้ครับผมแล้วก็ปลดล็อกได้นะฮะ แล้วก็สามารถสตาร์ทรถผ่านกุญแจรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับผม มันสัก สองสามวินะครับผมแล้วก็จะสตาร์ทติดให้เราแบบนี้ไปเลยนะฮะ เรียกว่าออปชันเนี่ยเขาจัดเต็มมาให้เลยนะครับผมอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าไปเนาะนะครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งอัปเกรดเพิ่มเติมไปนะครับถ้าใครไม่ต้องการติดตั้งก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นไร ถ้าใครต้องการอัปเกรดเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะฮะแล้วก็สามารถดับรถผ่านกุญแจรีโมทได้เหมือนกันครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับเจ๋งๆเลยตัวนี้ ต้องซื้อตัวตัว S เท่านั้นนะครับผมถึงจะมีการติดตั้งออปชันตัวนี้ได้นะครับผมซื้อตัวอื่นไม่สามารถติดตั้งได้นะฮะ ครับผมสำหรับตัว S คันนี้นะฮะราคาจบอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งพัน บาทนะครับผม ได้อะไรกันไปบ้างก็คือได้เป็นไฟหน้าก้างปลานะครับผมชุดแต่ง GR Sport รอบคัน ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วครับผมหลังคาดำเบาะหนังนะครับผมแล้วก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าไปด้วยนะครับเรียกว่าแต่งหล่อครบเซ็ตถ้าใครต้องการอัปเกรดกุญแจปุ่มกดแบบ push แบบ push start หรือว่าอ่า ตัวกุญแจ keyless เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งกันมาได้ครับผมอันนี้ต้องจ่ายส่วนต่างแยกนะฮะอันนี้ลูกค้าผมคันนี้เขาติดตั้งเพิ่มเติมไปแต่อย่างอื่นนะครับได้ครบหมดนะครับผม ก็ดาวน์เริ่มต้นที่ สองแสน บาทเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์นัทได้เลยครับผมยินดีให้คำปรึกษานะฮะ โอเคครับผมวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ